สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ฝนตกหลายมื้อก็พากันเข้าป่า มาหาเบิ่งเห็ดพี่น้อง
ปวกไก่น้อย ดอกงามงาม
เข้ามาก็เจอเห็ดปวกไก่น้อย หรือเห็ดปวกเข้าป่า โอ้ย เสียงแมงอี
น่ะ ดอกพอดีมุกเลย
เสียงแมงอีกะดังขนาดเด้อพี่น้อง
ปึ๊บ มีหน่อมีหลายส่ำใดเนาะบัดนี้
ดีมกเลย
ดึงเอา ดึงเอาเลยเนาะ ไปส่อมอยู่เฮือนเนาะ บ่าวเคนเนาะ เสียงแมงแบบนี้ นี่จ้ะ เก็บเอาแบบนี้เลยเด้อ เดี๋ยวเราเข้าไปส่อมเอา ใจก็อยากเก็บทีละดอกละดอก แต่ว่าเสียงแมงดังแบบนี้
ดังอีหลีเด้อ ขนาดไม่ได้อยู่ในข้างในกล้องก็ยังดังแบบนี้เนาะ ผ่านเข้าไปในกล้องแฮ่งดังพี่น้อง
หยุมเอาเลย
ปวกเข้าไปหรือเห็ดปวกไก่น้อย ได้ฝน ฝนใหม่ ตกอีกแล้วฝน
พายุ พายุฤดูร้อนบ่ กรมอุตุบอกแม่นบ่พี่น้อง 20 ถึง 22 ภาคใต้ เจอกันทั่วหน้าเนาะ
หลายจังหวัดอยู่จ้า โดนกัน ฤดูร้อน
โอ้ กิ้งกือมา มาพี่ มาพี่
ชึบ หมูนี่
แน่นเอียด
มันยังสิเกิดอีกเด้นี่
แม่น
มันเชื้อน้อยๆอยู่นี่ นี่เนาะ
ป๊าด แต่มันงาม
ปวกไก่น้อย กุ๊กกุ๊กนำ
ตอนเก็บหาบะ ดึงเอาแบบนี้เลย
หมกแซ่บเด้อเห็ดชนิดนี้
หมกใส่ไข่ เดี๋ยวสาวติ๊กจะพาพี่น้องไปหมก
ดอกมุกอยู่ ดอกปักใหญ่ปักใหญ่
มีขาอ้วนๆ มื้ออื่นนี่บานได้นี่เนาะ
บาน มันฮอดมื้ออื่นเนาะ มื้อแลงนี่ก็บานแล้ว
ใหญ่ไวเห็ดปวก
แต่ก็จะมีดอกน้อยนำ
เห็ดโคนหลวงก็ออกจ้ะ บ่าวเคนสติ๊กหาบ่เจอ
รอบนี้ยังบ่เจอ
เห็นฮอยคนเอาอยู่แต่ว่าน้องบ่าวเคนเนาะ
เห็นอยู่จ้า เจออีกทีก็ยัดรุ่นเพิ่น ดอกมุกๆ แม่งก็เริ่มบานไปเลยเด้อ ลอดหูลอดตา
ครับ เสียงแมงอีตุนพี่น้องเด้ เข้าไปในกล้องนี่ดังอีหลีเด้
เบาเสียงนี่เด้อพี่น้อง เสียงมันดังอีหลีครับ ขออภัยนำ
เบิ่งแต่ภาพเอาเนาะ
โอ้ย เห็ดเผิ่งงามอีหลี ธรรมชาติเนาะ
หมู่นี้ จุ่มนี้
ได้อยู่นี่ สามหมู่ เต็มโพนนี่ก็บ่ได้เนาะ นี่เป็นกระมอง
นี่แหละ ไป เดี๋ยวไปเลาะหาเพิ่มอีกจ้ะ เผื่อไปเจออีกจักหมู่สองหมู่
กลับมาถึงบ้านแล้ว นี่ครับ เห็ดที่เราได้มา บ่ได้เพิ่มพี่น้อง เดินหาแล้วบ่ได้เพิ่มครับ กลับมาก็ทำการล้างทำความสะอาด ตัดขาเรียบร้อย จะมาทำเมนูกินกันครับ
มาจ้ะพี่น้อง สติ๊กจะพาทำไข่เจียว ไข่เจียวเห็ด
เปลือกลงไปแล้ว ได้กรอบๆ ปะ
ได้กรอบๆ บ่ได้เพิ่ม รังสรรค์เมนูคือเก่า ไข่เจียวเห็ดปวกไก่น้อย ผงชูรส เกลือ ตีไข่ก่อน ไข่สองฟอง ไข่ตีเท่าใดให้มันจะได้ฟูๆ น้องอันดาสอนมา ก็ตามด้วยเห็ดเลยจ้า ห่างบ่ได้ให้หลายๆนี่เนาะ
<laughs> เขาได้มุกเนาะ
พอได้หมก อันนี้อยากได้หลายก็ใส่ไข่หลายๆเอานี่จ้ะคลุกเคล้าให้
อ๋อ นกเอี้ยงตัวนี้ฮ้องขนาด
<laughs> ไข่กับเห็ดเข้าเนื้อให้กันคักๆก่อน ไปแบบนี้ เจียวจ้า ไข่เจียว หากินปะ <laughs> เจียวให้กรอบๆเลย กรอบมาอยู่บนนี้บอกเคน
กรอบแต่ต้องใช้เวลาจักหน่อย มาได้เมนูแล้วพี่น้องวันนี้
หน้าตาไข่เจียวเห็ดปวกไก่น้อย เจียวประเภทต้มผักกาดดอง แกงหน่อไม้
แซ่บนำกันครับ วันนี้มีแดดหน่อย เมื่อวานฝนตก
สติ๊ก
ทั้งวัน
แดดก็น่าจะ โอ้ฝนก็น่าจะบ่ายๆมาอีกที
นี่ ฝนเริ่มตกเลย
เมื่อเช้านี้ระหว่างไปค่ะก็ยังมีปล่อยๆในทาง
เริ่มตกแล้ว
ชิมก็โอ้ย ข้างในเป็นเห็ด
จักหน่อยก็มีเห็ดให้เก็บอีกแล้วพี่น้องฝนมาแล้ว
เริ่มค่ะทุกคนเป็นแบบนี้
กินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าเลย
แกงหน่อไม้ผักกระแยงอันนี้ เมื่อวานนี้ ไปตลาดไปซื้อผักกระแยงมา น้ำท่วมตลาด
ฝนแห้งขนาดเมื่อวานนี้ อยู่บางสวรรค์ ตลาดบางสวรรค์
ไปซื้อของมาทำกินกันเมื่อวาน วันเกิดสาวติ๊กแต่ไม่ได้จัดอย่างเลี้ยงกันเล็กๆเนาะ
เมื่อเฮ็ดหยัง ครับ ง่ายๆ
ไอ้นั่นไอ้นี่กินกันจ้ะ
ไปติดอยู่ตลาดเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงพู้นแหละเนาะ
แม่ อยู่ไปพญาตกบ่แฮง
ตกบ่แฮง
แล้วไปบางสวรรค์เนาะอุ้ย
แฮงขนาด
น้ำ
ท่วมตลาด
ใช้คำว่าตลาดน้ำเมื่อวานนี้ น้ำเกือบเพียงหัวเข่าอยู่ในตลาด ตลาดบางสวรรค์ถ้าผู้ใดได้ไปนะเมื่อวานนี้เนาะช่วงฝนตก
ช่วงบ่ายๆเนาะ
ไปสอง
บ่ายสอง ได้หยังกินเนาะพี่น้องมื้อนี้ แซ่บเด้เอามาเจียวใส่ไข่เห็ดปวกน้อย
แบบนี้เลยแซ่บ
แซ่บ ถ้าได้หลายๆหมก หอมๆหมกแซ่บ
มุกก็แซ่บ
เจียวก็แซ่บ
ดอกอ้วนสั้นๆกระดุดกระดิดอยู่ดอก
เมนูง่ายๆเนาะพี่น้อง
จังอยู่อย่างหนึ่งตอนเก็บแมงห้องดัง
แมงอีเพิ่นดังอีหลีธรรมชาติเนาะจะเอ็ดแนวใด มันเป็นธรรมชาติ อยู่บ้านมีอย่างเนาะเสียงนก อาจจะมีอยู่แต่เพิ่นบ่ดังปานใด จะมีตัวนึง
แมงเนาะ
ฮ้องอยู่ข้างหลังอีดีๆแต่เสียงนกกบหมด เสียงนก หลายกว่า
แมงอันนี้มันอยากหลายภาคใต้ยามนี้
หลาย
มันเป็นฤดูของมันอยู่เนาะ
อย่าว่าแต่เข้าป่าเห็ดเข้าสวนเข้าอะไรก็เจอแน่นอน ฝนแบบนี้เพิ่นมักคือหยังนี่ ฝนและแดดเพิ่นสิฮ้องดีดี
แม่น
แมงอี ก็บ่เคยเห็นหน้าตาเพิ่นจักเทื่อดอกได้ยินแต่เสียง มันอยู่สูง
พี่น้องเอิ้นแมงหยังนะแมงน้ำฝน
แมงน้ำฝนพี่น้อง เป็นแมงน้ำฝน
ถ้าเป็นบ้านเฮา ยามนี่ก็จักจั่นเลยเนาะ
จักจั่นฮ้องแล้ว ฝนตก ใบไม้แตกอะ แมงจีนูนแมงกะหนุน แต่ฝนบ้านเฮากลัวอย่างเดียวพี่น้องกลัวลม
อือฮึ
ผู้ใดอยู่ เนาะ มันก็บอกบ่ได้ว่ามันสิมาเฮือนเฮาแน่แบบนี้ลม
เบิ่งข่าวบ่เคนเอ้ย
มาแม่น ในต้นเพิ่นหลังคาไปหมดหลัง
บ่ได้หลังคาแต่ตึกเบิ่งข่าววังนึงไง พัดรถไปเป็นคัน
แห้งอีหลี
แม่ยานางเอาบ่อยู่แม่ตานีซอย
หลายเลย <laughs> แห้งอีหลีครับ ถ้าฝนตกแบบ
อยู่โคราชเมื่อวานน่ะ
โคราชนี่โดนหลายรอบเนาะ รอบก่อนนี่ก็โดนอยู่แถวโคราช รอบนี้มาอีก
ถ้าบ่าวเคนสิเอ็ดบ้านสวนบ่าวเคนต้องเอาเหล็กหนาๆเด้อ <laughs> ยันลมพายุบ้านสติ๊กมันสิยกเฮือนเอาไปทั้งหลังเลย หลังคาเปิดไปหาบ่เจอเด้
บ่าวเคนก็สิเฮ็ดสวนอ้อมอยู่
เปิดสวนบ่าวเคนในกันลมได้กับแห้ง
ปลูกไผ่ ปลูกไผ่กันลมนำ แต่เพิ่นก็สิเป็นช่องของเพิ่นอยู่น่ะ ถ้าเราอยู่ในที่อยู่บ้านเราประจำสิรู้เนาะ ทางลมทางใดทางใด
แซ่บ
แซ่บหวาน หอม ไก่ก็ไก่ นกก็นก พันธุ์ธรรมชาติขนาดครับ ที่สิพากันกินไปเรื่อยๆเนาะ
ดีนะ กบบ่ฮ้องสวนบางมื้อนี่กบ
กบฮ้อง <laughs> เริ่มฮ้องแล้วเนาะ แสดงว่าเพิ่นก็เริ่มโตและเริ่มเป็นบ่าวเป็นสาวแล้วจะได้
เขาว่าเอิ้นหาคู่บ่พี่น้องแม่นแน่
ครับ
มันสิเริ่มฮ้องเอบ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 อยู่แต่ละมื้อ
เริ่มฮ้อง หาเข้ามาเริ่มฮ้องรอบนี้แหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ยังบ่ฮ้อง มันยังบ่หยังเนาะ ยังเป็นกบน้อยอยู่ ก็ลองศึกษาเพิ่นไปเรื่อยๆ
<laughs> บรรยากาศบ้านๆนะ
ครับผม
จักเสียงนกเสียงไก่เสียงกบมีเบิด
มีเบิดครบทุกอย่าง
เข้าป่าก็เสียงแมลง
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า